อ๋อเขินพอเป็นของตัวเองก็จะเขิน นี่เป็นร้านอาหาร
นี่เราอีฟกันหลอกๆนะคุณผู้ชมเพราะรู้ว่าจริงๆในชีวิตคงไม่ได้มีหวัง
ค่ะแค่สัมผัสเดินผ่านก็พอละอันนี้เป็นเปิดร้านอาหารนะคะให้คุณพ่อคุณแม่
คือทุบกระปุกอ่ะแล้วก็เปิดแนวสไตล์ที่เขาบอกเขามาจากไหนเขามาจากการเล่นดนตรีคุณพ่อเป็นนักดนตรีนะคะมีเงินแล้วก็อยากจะทำอะไรให้กับครอบครัวบ้างสเต็กอาหารไทยเริ่มบริการ
ใช่ ค่ะ
11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา
ก็คือ7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ใช่ก็คือนั่งกันตั้งแต่แบบว่ากินอาหารเช้าไป นะ
อาหารกลางวัน
อาหารกลางวันไปจนอาหาร
ค่ะ อาหารดึก
เป็นแบบว่าอาหารดึกนะเป็นเหล่าเป็นอะไรเงี้ย
ถ้าพอไปวันไหนก็เดี๋ยวไปนั่งรอแต่11 โมง
พี่ว่าถ้าเกิดว่าซีร่าขยันไปอ่ะซีร่าก็อาจจะได้แบบได้เจอ
ไม่เอาหนูเขิน
ก็จะเขินอะไรเธอ ถ้าเกิดไปถึงแล้วถ้าพอไม่ให้เราจ่ายเงินถึงควรเขินนะแต่เราไปก็คือเราเป็นเหมือนลูกค้าไง
อ่า
แค่เป็นผลพลอยได้ก็คือสมมติถ้าไปก็คือได้เห็นภาพเขาอาจจะมาเล่นดนตรีให้ฟัง
หรือไม่ง่ายๆเข้าทางคุณเพราะว่าถ้าสมมติคุณพ่อกับคุณแม่เฝ้าที่ร้านใช่ไหมเราก็ไปแบบอ๋อสวัสดีค่ะนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวพ่อให้สัมภาษณ์บอกว่าทำไมต้องเปิดร้านอาหารคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารไง
เออ ค่ะ
อยู่บ้านที่จันทร์ก็เปิดเป็นร้านอาหารใช่ไหม
ค่ะ
จุดนี้เราไม่สนใจเราสนใจจุดที่ว่ามีภาพหลุดไปดูคอนเสิร์ตกับไฮโซสาว คือตอนนั้นน้องมิ้นใช่ไหมน้องมิ้นน่ะมีไฮโซมิ้นน่ะ
อืม ใช่ใช่
นะเขาก็มีข่าวกับไฮโซมิ้นไปแล้วก็บอกว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของสาวไฮโซเวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของพวกไฮโซงั้นนะ
ค่ะ อ่าใช่
ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูดีกว่าคุณพ่อคุณลูกใครจะมุกมากกว่ากันนะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ หอมมาก ดาวกระจาย เจอมินเนาะ
หนึ่ง
อ๋อลางานใช่ไหม
พูดเลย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงอาจจะแหบนิดนึง
ไม่นิดนะเยอะนะ
เยอะแต่ว่าวันนี้มาแสดงความยินดีร้าน
ครับผมใช่เปิดร้าน
ค่ะชื่อร้าน
ร้านสลานบายสลัน
สระ นั่นน่ะ
ยังไงคะที่มาของชื่อ
อ่ะป๊า
ที่มาของชื่อคือ พ่ออยากจะทำร้าน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำร้านก็ต้องบายสลันลงทุน
เอาเหรอเงินเธอ แต่พ่ออยากทำ
อยากทำให้เขาอยากทำให้เขาเขาไม่มีเวลาจัดการเอง
ค่ะ
เราก็จัดการตรงนี้ให้เขา
อืม
ก็คือร้านเขาแหละไม่ใช่ร้านเรา
ค่ะ
ร้านป้าแล้วกัน
โอ้แต่ว่าเห็น
ป้าก็เป็นนักดนตรีวันๆไงเล่นดนตรี
ค่ะเห็นตกแต่งร้านนี้เป็นแบบว่าโอ้โห
แนวป้า
สรุปร้าน ป้า
ร้านป้า
ดูแนวก็รู้
ค่ะแล้วสลันได้ดูแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีครับชอบชิลๆนะจริงๆแล้วเราเปิดแบบว่าให้มากินข้าวกันเหมือนเป็นแบบว่า
มีคอนเซปต์ที่นี่มีคอนเซปต์
คอนเซปต์อะไร
เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
มานั่งกินบ้านเพื่อนอะไรอย่างงี้
แล้วเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนอย่างนี้
แสดงว่าต้องมีแฟนเพื่อน
มีแฟน <laughs>
ไปถึงหนูอ่ะ
แฟนเพื่อนอ่ะโอ้โห
มีไหมอ่ะ ค่ะเป็นไงคะเปิดมานานยังคะพ่อ
ก็เปิดวันนี้แหละครับแต่ว่าจริงๆเรา run-in มาตั้งแต่วันที่ 9 ซ้อมนักดนตรีซ้อมพ่อครัวซ้อมเด็กเสิร์ฟซ้อมทุกคน
เราลองเปิดซ้อมๆก่อน
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีครับชิวๆฮะเดี๋ยวแก๊งก็มากันเยอะแล้ว พวกคนในช่องมากันเยอะมานั่งกินข้าวตลงตลามากันใช่
กระแสตอบรับดี
แก๊งเอแมน
แก๊งเอแมนมาครั้งที่แล้วมากันตอนแรกจะเปิดร้านวันอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยมากันครบเลยวันอาทิตย์
อ๋อ
สรุปเลื่อนมาเป็นวันนี้สรุปวันนี้ไม่มีใครมา
จริงเหรอ ก็มีพี่นักข่าวไง
ไม่ครับคือเรื่องของเรื่องที่เนี่ย
ที่พี่นักข่าวมา
ถนนสายเนี้ยไม่ค่อยมีร้านอาหารแล้วปกติอยู่ที่นี่แล้วเวลาจะทานอาหารที่ก็ไม่รู้จะไปทานที่ไหนก็ต้องเข้าในเมืองไปทองหล่อไปอะไรหาทานข้าวเราคิดเอ๊ะคนอื่นก็คงเหมือนเราเพราะนั้นเราเปิดตรงนี้ดีกว่าใกล้บ้านด้วยแล้วคนอื่นก็จะได้มีที่ทานข้าวด้วย
อ่า
ในหมู่บ้านจะชอบมากเลยเขาบอกตอนนี้เราเปิดแล้วเขาก็มาทานอาหาร
ส่วนใหญ่ลูกค้าในหมู่บ้านเนี่ยแถวนี้หมู่บ้านเยอะไงมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
กวาดหมด
ตรงข้าม ก็เป็นสำนักงานเขต
กวาดหมดแถวนี้
คือบอกสถานที่หน่อยค่ะขับเข้ามาตรงไหนบ้าง
ถ้ามาจากทางด่วนลงสุขาภิบาล5เลี้ยวซ้ายมาเลยบิ๊กซีมาอยู่ซ้ายมือตรงข้ามสำนักงานเขตสายไหม
แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวครับง่ายมาก
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใช่
ง่ายมาก
คุณพอสลงไปเยอะไหมคะ กระเป๋ากิน
<laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึง เปิดแบบว่าขำๆ
เป็นของขวัญให้ป้า
ถูกต้องฮะนี่เขาแบบว่าอยู่
เขากลัวป้าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่กับบ้าน
เหงาอยู่บ้านนั่งเล่นกีตาร์คนเดียว
วันๆ เล่น กีตาร์ให้หมาฟังวันๆ
<laughs> จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้มาเล่นกีตาร์ก็ให้ลูกค้าฟังดีกว่านะ
และที่สำคัญป้าชอบทำกับข้าวด้วยเนาะบอกหน่อยดิคะว่าเมนูเด็ดอะไรบ้าง
มีเมนูเด็ดที่นี่เหรอที่นี่จะมีสเต็กย่างจิ้มแจ่วแล้วก็จะมีสเต็กซึ่งเป็นสูตรของเราเองนะครับตัวเกรวี่ที่ราดเนี่ยของเราเป็นสูตรของเราเองสลัดน้ำสลัดเราก็ทำเอง เราจะมีสูตรหลายๆอย่างซึ่งเราทำเองทั้งหมด
ค่ะ
นี่ครับ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
สรุปพี่พอดออกแต่ตังค์
ครับ <laughs>
โอ้ค่ะ
มาเป็นที่รวมๆของเพื่อนๆช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วเดี๋ยวแก๊งๆมาก็มาอยู่นี่กันมาอยู่นี่กันบ่อยกับทุกวันน่ะ
ค่ะ มีสาวมาไหมคะมีคน
สาวยังไม่มีมาเลยฮะยังไม่มีสาวไง
ไม่เราพยายามอยู่ให้มีสาวมา
<laughs>
ตอนนี้มีแต่หนุ่มมาสาวๆยังไม่มาเลย
มีแต่หนุ่มส่วนใหญ่
ค่ะ แต่ล่าสุดพอไปอิตาลีกับมินนี่
ใช่ใช่ใช่ไปได้
ไปสวีทกันเหรอคะ
ถ่ายแบบนะไปถ่ายหนังสือ
ฟิน
ฟินครับสบายเมืองแห่งความรัก
โอ้
นั่นนะ
ชงเข้าตัวเอง
<laughs>
กับมินยังไงบ้างคะหลายคนก็เชียร์อะไรเงี้ยค่ะ
ดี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 เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเจอกัน
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวว่าจะชวนมาทานข้าวอยู่ยังไม่ได้
ไป อ่า บ้านเขาอยู่อุ้ยไกลนะ
ใช่แป๊บเดียวขึ้นทางด่วนลง สุขาห้าแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเขาเห็นงานเยอะอยู่ยังไม่ว่าง
เนาะค่ะ
ชวนแล้ว
ป้าว่าไงกับน้องมินบ้างคะ
ว่าไง โอเคหมดเพื่อนลูกทุกคน
สวยเนาะ
สวยทุกคน
<laughs>
แต่หลายคนจะไม่ค่อยเจอพี่พอสหายหน้าไปไหนเอ่ย
ช่วงนี้ถ่ายละคร2เรื่องนะ7วันเลยก็อีเวนต์ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่เพราะว่าอัดละครอยู่ก็น่าจะเร่ง
อืม อ่า
on นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เร่งมากฮะแต่ก็ช่วงนี้ละคร2วันไอ้สองเรื่องไงมันก็จะ 7วันมันก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
อ่า นั่นก็คือไอ้คุณผี
คุณผีที่รักกับเพลงรักผ่าปืนแตกนะ
ค่ะก็ติดตามด้วยเนาะ
ติดตามด้วยนะช่อง7นะ
ค่ะส่วนโปรเจกต์อย่างอื่นล่ะคะนักร้อง
ตอนนี้
มาร้องที่นี่
มีโปรเจกต์เพลงอยู่นะแต่ว่าอุบไว้ก่อน
อ่า
คุยอยู่ ออกเป็นซิงเกิลเดี๋ยวบอก
โอ้ค่ะป้าล่ะคะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะ
โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ขอนี่2 เดือนเกือบ3 เดือนที่เหนื่อยอยู่ตรงเนี้ยจนเพิ่งเปิดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้
เพราะป้าดูเองหมดเลยทำจัดโต๊ะซื้อของอะไรมา
ดูเองหมดเลยออกแบบเอง
แต่สวยสวย
เนี่ย
ก็ถึงบอกตอนนี้คือตอนนี้ขอชิลบ้างแล้วพัก
ค่ะ
คันทรีร้านมันคันทรีหน่อย
อีก 3 เดือนว่ากันใหม่
เนาะ
ทำอะไรขำๆขึ้นมาอีก
ว่าแล้วก็ฝากร้านเลยดีกว่าค่ะเผื่อใครจะได้มาอุดหนุนแถวนี้
ป้าฝากเลย
ฝากด้วยนะครับร้านสลานบายสลันนะครับ
นั่นน่ะ
ถนนสุขาภิบาล 5นะครับเชิญมา ขับรถสบายๆที่นี่นะไม่มีด่าน
จริงป่ะ
<laughs> ไม่มีด่าน
จริงไม่มี
<laughs> ไม่มีด่าน
ชิวๆสบายๆนะมาทานข้าวมาเจอกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ผมก็เข้าร้านเกือบทุกวันแหละฮะเพราะว่าอยู่ตรงนี้เองใกล้บ้านมาก
ใช่ ค่ะเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะ
จัดไปครับผม
เขาบอกว่าเป็นร้านคนโสดจริงป่ะ
ฮะคนโสดพาแฟนมาก็ได้ถ้ามีแฟนใช่ไหม คน
แฟนเพื่อน
แฟนเพื่อนแฟนเพื่อน
เดี๋ยวหนูมานะ
โอเค
จ้า
ขอบคุณ
ครับ
เสียงแหบมาก
ตามไปอุดหนุนกันได้นะคะ เพราะว่าร้านของเขาเนี่ยนะคะสรานบายสรานอยู่หน้าหมู่บ้านเศรษฐศิริสุขาภิบาล 5 ย่านสายไหม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลงมือทำกันเองนะซ้อมกุ๊กซ้อมเด็กเสิร์ฟซ้อมดนตรี ซ้อมทุกอย่างเพิ่งรู้นะคะว่าเปิดร้านอาหารต้องซ้อม
ค่ะ ก็ต้องฝึกก่อนไง
เพิ่งรู้ขอบรู้ไหมมีอะไรจะอวยพรเขาไหมขอให้การค้างเขาเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ใช่ถูกต้องนั่นแหละคือจุดเลย